นะครับหนึ่งล้านเล็กโอ้โหเป็นไงบ้างเกมมาชกเราวันนี้ครับหนึ่งล้าน
ก็ไม่เจ็บครับเจ็บแต่ขาเตะเยอะ
เป็นไงบ้างเกมมาชกมันยากง่ายยังไงครับวันนี้ครับ
ก็ เขาไม่ค่อยเท่าไหรครับแต่เราไปเจ็บขา
เจ็บตั้งแต่ยกไหนน้อง
เตะสะสมมาเรื่อย
แต่ก็เบิ้ลหลายแข้งอยู่นะช่วงยกสอง
ครับก็พยายามให้มันขาดแล้ว
เป็นไงบ้างประเดิมครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์ครับวันนี้
ก็พยายามทำแต่ละไฟแต่ละไฟให้มันดีแบบ
พอใจเกมมาชกตัวเองมากน้อยแค่ไหนวันนี้
ก็พอใจครับก็ต่อยต่อยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
เราเรามาชก อาร์ ดับเบิลยู กี่ไฟแล้วน้อง
สี่ไปครับ
สี่ไฟเป็นไงเราชิงกติกาหรือยังครับน้อง
ก็จะไม่ไม่พยายามตีเขาเพราะตีเขากรรมการแยกดู เราจะมาเล่นฝีมือมากกว่า
และเกมบนเวทีวันนี้คู่ชกของเรามายังไงบ้างครับ
ก็เขามาอึดครับ
มา
โดนไปหลายทีแต่ไม่ลง
โดนโดนงั้นคอตรงนั้นอยู่ได้ไงไม่รู้โดนโดนไว้จังหวะนั้น
ครับ โดนโดนโดนสะสมมาเรื่อย
แต่เขาสภาพร่างกายก็เต็มตัวมาดีเหมือนกัน
ครับ
อาวุธไหนเลยที่สร้างความกังวลหนักใจกับเราครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีมีช่วงต่อยหมัดนิดหน่อยแต่ว่าเราก็เห็นหมดหน้าอาวุธ ไฟนี้เก็บสามแต้มได้แล้ว
ครับ
ไฟหน้าเจอกับ
ช่วยเลยครับ
ชูเจริญ
ก็พยายามเก็บไปทีละเปาะทีละเปาะ
เราเราคิดไฟต่อไฟนะน้องนะ
ครับคิดไว้เลย
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็อีกเข้าไฟก็เต็มร้อยแล้ว
เห็นเห็นเห็นว่าเก็บไปเก็บตัวที่อยู่ภูเก็ตไฟท์คลับด้วย
ไฟที่แล้วครับไฟนี้ก็
ไฟที่แล้ว
ไฟนี้เก็บตัวจิตเมืองเหมือนเดิม
อ๋อทับจีจิมเหมือนเดิม สภาพร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วน้องได้ต่อยบ่อยๆแบบนี้มันมีจุดดีจุด
จุดดีก็คือ
ยังไงครับ
ได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
สภาพร่าง
ร่างกายไม่ฉุด้วย
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วน้อง
ขอบคุณ
พูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซีที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ขอบ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมแรงเชียร์ครับที่เชียร์ผมวันนี้ขอบคุณครับ
หวังถึงแชมป์ไหมน้องสามล้านบาท
หวังครับหวัง
หวังแต่ว่าไฟต่อไฟทำให้ดีที่สุด
ไฟต่อไปครับทำให้ดีไปเรื่อยๆครับจะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ
โอเคครับฟุกยินดีด้วยสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ